ที่เราที่เราเ่มข้นาระาณ25นั่นเงนะครับกินจำนวนที่ราทนแล้วั้นจะทอความานะครับโยการกระจายการ้างด้วยสิ่งที่เพ่มเติมไุกไั่โดยนค้าผู้มเจตนาโดยเป็นก่มๆโดยารอพื้นๆโดยการสืบสวนประกอบด้ยไม่ได้เป็นคนร้ายโดยการฆ่าพนที่ว่าเป็นอ่องเีุ้กบ้านท่าทัดนั้นโดยได้เป็รา่นเป็นืองที่ตามสืบตมผู้ลุกข่ายได้กระทำาันแค่ไหน